ความสุขของคนทำครัวทำกับข้าวจะเป็นอะไรไปไม่ได้ ก็ต้องซื้อเครื่องครัวสิคะทุกคนนี่ค่ะชิ้นใหม่ล่าสุดมาอีกแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันของ Seagull ตัวใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ รุ่นนี้ขนาดใหญ่ 5 ลิตรนะคะ แล้วก็สั่งงานด้วยระบบดิจิตอลหน้าจอ LED แต่ว่าแตกต่างจากรุ่นเดิมตรงที่มีไฟส่องสว่างทำให้มองเห็นอาหารชัดเจนทุกขั้นตอนเลยค่ะ แล้วก็หน้าจอแสดงผลจะอยู่ด้านบนนะคะ รุ่นเดิมจะอยู่ด้านหน้านะคะ แต่รุ่นนี้อยู่ด้านบนแล้วก็โมเดิร์นขึ้นตรงที่มีไฟส่องสว่างทำให้มองเห็นอาหารนี่แหละค่ะ และสินค้าคุณภาพจากแบรนด์ Seagull หรือว่าแบรนด์นกนางนวลก็มาพร้อมกับคู่มือแล้วก็ใบรับประกันสินค้า 1 ปีเต็มมีมอกด้วยนะคะ เรื่องมอกคือสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้านะ แบรนด์ไหนไม่มีมอกไม่ควรซื้อนะคะ เพราะว่าอันตรายมาก แบรนด์ไหนไม่มีมอกบ่งชี้ได้เลยว่าแบรนด์นั้นไม่มีมาตรฐานคุณภาพรับรองนะคะ ทุกคนไม่ควรใช้นะคะ ทางที่ดีก็สนับสนุนแบรนด์ไทยแบบนี้ละค่ะดีที่สุดปลอดภัยที่สุดนะคะ ใครตามหาหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันรุ่นโมเดิร์นโมเดิร์นน่าใช้แบบนี้มมก็แนะนำแบรนด์ Seagull นี่นะคะ รุ่นนี้น่าใช้มากๆ แนะนำจริง ๆ นะคะทุกคน
อุ้ยสวยมาก สวยมากเลยดูดิ อันนี้เป็นดิจิตอลนะคะ